สวัสดีครับ ผมเด็กชายเปรมนัส นุชเจริญ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับหกเลขที่สิบเอ็ด และเด็กชาย Simon theobald ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับหกเลขที่สิบสาม เด็กชายวรกตเนื้อนิ่ม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับหกเลขที่ยี่สิบสอง วันนี้จะมานำเสนอเสนอโครงงานเรื่องจำลองปอดของคนที่สิบสูบบุหรี่ครับ ที่มาและความสำคัญ ในปัจจุบันมีการสูบบุหรี่เป็นจำนวนมาก แต่ว่าบุหรี่นั้นไม่ใช่สิ่งที่ดี แถมยังส่งผลเสียให้ต่อร่างกายอีกด้วย ผลเสียจากการสูบบุหรี่ตัวอย่างเช่น ทำให้เกิดโรคมะเร็งปอด โรคถุงลมพอง หัวใจวาย และโรคมะเร็งประเภทอื่น ๆ โดยทางผู้วิจัยได้จัดทำโครงงานนี้ขึ้นมาเพื่อ ต้องการให้ทราบถึงอันตรายจากบุหรี่ และต้องการรณรงค์ให้เลิกบุหรี่ครับ วัตถุประสงค์เพื่อบอกผลเสียที่จะตามมาของการสูบบุหรี่ สอง เพื่อเร่งเอ่อเพื่อรณรงค์ให้คนเลิกสูบบุหรี่ ขอบเขตในการทำงาน ยี่สิบเจ็ดทับสิบหก หมู่ สิบเอ็ด ตำบลนาเกลือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ระยะเวลาในการทำ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จุดประสงค์ที่คาดว่าจะได้รับ บุคคลที่สูบบุหรี่จะเห็นถึงผลที่ตามมา และอาจจะเปลี่ยนความคิด และสามารถเลิกบุหรี่ได้ อุปกรณ์ที่ใช้ในการดำเนินการ หนึ่ง ไฟแช็ก สอง หลอด สาม อุปกรณ์สำหรับเจาะรู สี่ ขวดน้ำ ห้า สำลี และหก หนังยาง
ดีนะครับ วันนี้จะมาทำการทดลองเรื่องพิษของบุหรี่ อุปกรณ์เราก็จะมีขวดน้ำ เอ่อ หลอด แล้วก็มีดที่เคยโดนครูเบียร์ยึด แล้วก็ไฟแช็ก เอ้ย ปืนไฟ แล้วก็สิ่งสุดท้ายที่ขาดไปไม่ได้ บุหรี่ที่ไปซื้อที่เซเว่นมา อย่างแรกเราก็จะเจาะขวดก่อนนะครับ เดี๋ยวหนึ่งเทน้ำก่อน
โอเค แล้วก็เจาะเลย ทีนี้เราหลอดใส่เข้าไปอ่ะรู้แล้วอ๋อโอเคเจอแล้ว แล้วก็ใช้มีดตัดส่วนเกินออก
เองสามอันไง
ไม่ใส่ไปตัวนึงก็ต้องเหลือสอง
แล้วก็เจาะ ข้างบนนะครับ
มันมีตัวของอันเก่าด้วยไง เจาะข้างบน อ่า เอาให้รูมันใหญ่พอ นะครับ อ่า
แล้วก็เอาบุหรี่ใส่ลงไป แบบนี้ ทีนี้ ก็เหลือแค่ ไป เติมน้ำมาแล้วก็จุดไฟบุหรี่นะครับ เราก็จะตัดไปที่การทดลองเลย ว้าว ได้แล้วได้แล้ว
แดงแดง
อืม นี่นะครับ
ไปแล้วด้วย
ผมใช้หลอดติดตรงนี้ นี่ในการดูดน้ำออกทำให้มันเหมือนคนกำลังดูดบุหรี่ นี่คือควันบุหรี่ครับ
เหม็นอะ โอเค แล้วก็เป่า
สัตว์ได้เกลียดขั้นตอนนี้จังเลย
มึงนะอย่าเพิ่ง
เป่าเลยเหรอ
อืม
เหมือนเป็นบ้องเลย เสร็จนะจะรีบเอาไอ้นี่ไปทิ้ง แล้วก็ ประมาณ
มึงต้องเอาอันนั้นออกให้ดู
อืม โอเคนะโอเค
นี่ปอดของ
แค่ม้วนเดียวนะครับ
นี่แค่ม้วนเดียว
โอเคเนาะ
สรุปผลการทดลอง นี่คือภาพสำลีที่อยู่ในควันบุหรี่ จะเห็นได้ว่าสำลีเป็นคราบสีน้ำตาล ซึ่งในปอดของคนที่สูบบุหรี่ ลักษณะจะคล้ายกับสำลีดังภาพ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ